ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดปัตตานี FM 101 เมกะเฮิรตซ์ คลื่นนี้เกินร้อย จากนี้ไปติดตามรับฟังรายการเซฟโซนพ้นภัยยาเสพติดค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Safe Zone พ้นภัยยาเสพติด โดยสมาคมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดชายแดนภาคใต้ ร่วมกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 9 ค่ะ ดิฉันหมอปฏิมวาเฮงค่ะ
ค่ะ และดิฉันนะคะ นุช นุริยนะตาเยะค่ะ
ในเรื่องที่มาพูดกันวันนี้นะคะ ก็คือชีวิตปลอดโรค ชุมชนปลอดภัยห่างไกลยาเสพติดนั่นเองนะคะ ถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่ดีนะคะ ชีวิตที่แบบไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็มีชุมชนของเราเนี่ยปลอดภัยนะคะ ทุกคนก็ต้องห่างไกลจากยาเสพติดนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับโรคที่ เราจะเจอหรือว่ามันจะแบบผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายของเรานะคะ เมื่อคนเราเนี่ยไปติดสารเสพติดหรือว่ายาเสพติด มันจะส่งผลอันตรายยังไงบ้างคะกนุช
ค่ะ โรคนะคะที่จะเกิดจากการใช้ยาเสพติดนะคะน้องมอสหรือผลกระทบนะคะอันตรายจากการใช้ยาเสพติดนั่นแหละเนาะก็คืออาการนะคะก็จะมีอาการสมองติดยานั่นเองซึ่งสมองติดยานะคะเราก็เคยพูดคุยกันแล้วนะคะในหัวข้อนี้ว่าทำไมสมองคนเราถึงได้ติดยานะคะแล้วยาที่เราพูดนั้นหมายถึงยาเสพติดอย่างเดียวหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะคะก็อาจจะเป็นยาสามัญประจำบ้านนี่แหละแต่เราใช้ผิดวิธีมันก็อาจจะเกิด
อืม ค่ะ อ่า อืม ค่ะ อืม ก็ไม่ค่ะ อืม ค่ะ สมองติดยาได้ค่ะ
สมองติดยาได้นะคะต่อไปก็จะมีในส่วนของโรคเกี่ยวกับระบบประสาทต่างๆนะคะน้องมอปัญหาสุขภาพจิตนะคะ
อืม ค่ะ
ซึมเศร้า
อา
นะคะเป็นซึมเศร้าก็มีเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะเบื้องต้นค่ะคุณผู้ฟังผู้ป่วยที่ติดยาเสพติดเนี่ยก็จะมีอาการทางประสาทนะคะที่แสดงให้เห็นก็คือการเปลี่ยนแปลงจากคนที่ปกติร่าเริงสดใสนะคะเป็นอาการที่
ค่ะ
ซึมนะคะอารมณ์แปรปรวนนะคะบางครั้งเนี่ยก็จะก้าวร้าวรุนแรงโดยเฉพาะในช่วงที่ต้องการสารเสพติดนั่นเองนะคะก็จะเป็นอาการทางประสาทที่พบเจอในผู้ติดยาเสพติดนั่นเองอืม
ค่ะ ค่ะ หรืออาการคลุ้มคลั่งนั่นแหละเนาะซึ่งคนที่ใช้ยาเสพติดแบบ
ค่ะ อืม
หนักๆแล้วนะคะไม่สามารถที่จะพาไปบำบัดโดยวิธีปกติได้แล้วนะคะก็อาจจะทำให้เกิดอาการคลุ้มคลั่งนะคะทำร้ายร่างกายที่เราฟังในข่าวบ่อยๆนะคะหรือดูข่าวบ่อยๆนะคะว่า
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
เกิดอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็ทำร้ายร่างกายนะคะผู้สูงอายุนะคะหรือผู้ปกคร่องนะคะเราก็จะฟังได้บ่อยแล้วก็ได้ยินบ่อยแล้วก็เห็นได้บ่อยด้วยเนาะ
ค่ะ ใช อืม ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าคนปกติอะค่ะเขาจะไม่มีอาการคลุ้มคลั่งเพราะว่าสมองของคนเราเนี่ยมันจะมีสมองส่วนคิดกับสมองส่วนอยากอยู่อะค่ะคุณผู้ฟังแต่ถ้าวันไหนที่เราไปใช้สารเสพติดอะค่ะเขาบอกว่ามันจะไปทำลายสมองส่วนคิดเนาะมันจะทำให้สมองส่วนอยากเนี่ยทำงานแทนสมองส่วนคิดนั่นเองนะคะมันก็เลยเกิดอาการที่แบบว่าจะทำอะไร บางอย่างลงไปก็คือไม่ได้คิดอ่ะมันไม่มีสมองส่วนคิดไปแล้วนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นเราอยากจะขโมยสมองเราก็สั่งให้ขโมยไปเลยเพราะว่าสมองส่วนคิดของเราถูกทำลายไปแล้วนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของโรคจิตอันนี้ก็กลัวเหมือนกันนะคะการโน้ตเพราะว่ามันจะทำให้เราแบบ ประสาทหลอนเนาะแล้วก็แบบเกิดอาการโรคจิตขึ้นมานะ
ค่ะ
ทำร้ายร่างกายนะคะอืม
แล้วก็คิดว่าคนอื่นกำลังจะทำร้ายร่างกายตัวเองด้ว่ยนะคะ
ใช ใช่ค่ะ
มันจะมีอยู่เคสหนึ่งนะคะที่ เขาอะรู้สึกว่าเหมือนจะมีคนมาแทงนะคะ เขาก็เลยเอามีดนะคะไปจี้เด็ก
อืม
จับไว้เป็นตัวประกันนะคะซึ่งนั่นก็ปัญหาทางจิตแล้วแหละเนาะคิดว่าเอ้ยตำรวจจะมาจับหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
มีคนจะมาแทงเขาหรือเปล่า มีคนจะมาทำร้ายร่างกายเขาหรือเปล่านะคะ เขาก็ ใช้วิธีเอามีดแล้วก็ไปจี้เด็กนะคะเอาเป็นตัวประกันนะคะ เพื่อที่ว่าเขาอาจจะคิดว่าวิธีนั้นเป็นการป้องกันตัวเองนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือประสาทหลอนนั่นแหละเนาะ
ใช่ค่ะคุณผู้ฟังก็อย่างที่เราพูดไปเนาะโรคที่แบบอันนี้คือมันเป็นโรคที่เราตั้งใจอยากจะให้มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราค่ะถ้าเราไปใช้ยาเสพติดนะคะเพราะฉะนั้นเราเองสามารถที่จะป้องกันโรคเหล่านี้ได้ด้วยตัวของเราเองก็คือเราต้องแบบอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเนาะเรารู้อยู่แล้วแหละนะว่าสารเสพติดหรือยาเสพติดเนี่ยส่งผลอันตรายมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ในเรื่องของสุขภาพของตัวเราเองแล้วนะคะมันก็ส่งผลอันตรายหรือผลกระทบต่อครอบครัวเราด้วยนะกนุชค่ะในทุกๆวันเสาร์เวลา 13 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา30 นาทีค่ะกับรายการเซฟโซนพ้นภัยยาเสพติดค่ะ ก็ที่ขาดไม่ได้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางผอ.สวท.ปัตตานีเป็นอย่างสูงนะคะที่อนุเคราะห์เวลาดีๆแบบนี้ให้กับรายการของเราได้นำข้อมูลสาระดีๆมาฝากให้กับคุณผู้ฟังในทุกๆสัปดาห์เลยค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขออภัยด้วยหากพูดผิดพลาดประการใดนะกนุชนะค่ะก็เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะกับเวลา
ค่ะ
กับรายการเซฟโซนพ้นภัยยาเสพติดค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนต้องกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ